ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยกันนะครับ เป้าหมายของวิดีโอเนี่ยคือเราจะต้องเข้าใจว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีความเป็นสเปกตรัมนะเราก็ต้องเข้าใจว่าสเปกตรัมเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผม คือก่อนอื่นเนี่ยครูอยากจะสอนคำว่าสเปกตรัมก่อน สเปกตรัมเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาคนง่ายๆก็คือมันหมายถึงอะไรก็แล้วแต่นะที่มีความเป็นมีเฉดอะ มีมีหลายหลายเฉด ยกตัวอย่างเช่นอ่าอะไรดีอะลิปสติกเนี่ยหรอ มันก็จะมีหลายเฉดสีใช่ไหมอะไรก็ตามที่มีหลายเฉดสีเนี่ยเราเรียกว่ามีความเป็นสเปกตรัมเนี่ยครับก็คือลิปสติกตัวนั้นน่ะมันมีสเปกตรัมอยู่ หรือถ้าพูดถึงสายรุ้งเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ตอนเด็กๆเราจำได้ว่าเราเรียนรู้ว่าสายรุ้งสายรุ้งสายรุ้งเนี่ยมันมีเจ็ดสีใช่ไหม มันมีเจ็ดเฉดไงก็คือสายรุ้งเนี่ยมันมีสเปกตรัม อะไรแบบนี้นะครับซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีหลายเฉดมีหลายช่วงคลื่น ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีความเป็นสเปกตรัมนั่นเองซึ่งสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหลายๆประเภท หลายๆแต่ละประเภทเนี่ยจะมีความยาวคลื่นและความถี่คลื่นที่แตกต่างกันครูจะลองวาดรูปให้เราเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยสเปกตรัมแรกๆนะอาจจะมีโอ้คลื่นเป็นคลื่นยาวๆชิวๆแบบนี้เลยพลังงานต่ำ เราอาจจะเรียกเขาว่าคลื่นวิทยุ อ่า ต่อไปนะมันอาจจะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกบางประเภทนะที่อ่ะสั้นเข้ามาหน่อยมีความยาวคลื่นสั้นเข้ามาหน่อยมันอาจจะเป็นอะไรดีเป็นไมโครเวฟ อะไรแบบนี้ครับผม สั้นเข้ามาอีกหน่อยนี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกตัวนึงอาจจะเป็นรังสี ยู วี นะครับหรือถ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แบบถี่มากๆเลยอย่างเงี้ยความถี่เยอะๆพลังงานสูงๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นรังสีแกมมาก็ได้ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีหลายความถี่เห็นไหมมีหลายความยาวคลื่น ซึ่งการเป็นสเปกตรัมแบบเนี้ยครูจะขออนุญาตนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าช่วงคลื่นทั้งหมดมารวมไว้ให้เป็นภาพเดียวให้เราเห็นตามตารางนี้ เห็นไหมครับ ตามตารางเนี่ยด้านล่าง เป็นสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสังเกตว่าด้านเนี่ยครับผมที่ครูให้ชื่อมันว่าคลื่นวิทยุเนี่ยนะมันก็จะเป็นสเปกตรัมที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นเยอะๆเลยเห็นไหมคลื่นมันยาวอ่ะซึ่งแตกต่างจากด้านนี้นะครับคลื่นมันจะมีความถี่สูงมากนะครับคลื่นตรงนี้ก็เรียกว่ารังสีแกม แกมมา จะขออนุญาตพาเราไปดูความยาวคลื่นของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ละตัวด้วยกันนะครับผมอันแรกก็คือคลื่นวิทยุนะความยาวคลื่นครูขอระบุหน่วยเป็นเมตรนะครับมีหน่วยเป็นเป็นเมตรแล้วกันเนาะความยาวคลื่นของคลื่นวิทยุเนี่ยอาจจะมากได้ถึงเป็นกิโลเมตรเลยนะครับคือสิบยกกำลังสี่เมตรนะไปจนถึงสิบกำลังลบหนึ่งเมตรนะครับ สั้นเข้ามาอีกคลื่นไมโครเวฟนะครับก็อาจจะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ช่วงระหว่าง สิบ ยกกำลังลบหนึ่งเมตรจนถึง สิบกำลังลบสามเมตรนะครับ พลังงานเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับรังสีอินฟราเรดเนี่ยนะก็จะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ สิบ ยกกำลังลบสามจนถึง สิบ ยกกำลังลบหกเมตร ต่อไปครับเป็นช่วงคลื่นที่ตาของเรามองเห็นแล้วนะครับเป็นแค่ช่วงแคบๆในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรามองเห็นได้เราจึงเรียกช่วงคลื่นตรงนี้ ตรงนี้นะครับว่าแสงที่มองเห็น เราเห็นเป็นแสงนั่นเองนะครับซึ่งความยาวคลื่นเนี่ยอยู่ที่ช่วงสั้นๆนะครับอยู่ที่เจ็ดคูณสิบยกกำลังลบเจ็ดจนถึงสี่คูณสิบยกกำลังลบเจ็ดเมตรหรือที่หนังสือชอบให้เราท่องว่าความยาวคลื่นของแสงที่มองเห็นเนี่ยมีค่าตั้งแต่เจ็ดร้อยนาโนเมตรนะครับเจ็ดร้อยนาโนเมตรจนถึงสี่ร้อยนาโนเมตร นะ อ่าต่อไปครับเอาถี่ขึ้นมาอีกนะครับความถี่ของคลื่นเพิ่มขึ้นมาอีกคือรังสีอุลตราอัลตราไวโอเลตนะครับก็จะมี อุลตร้าแมนเนาะก็จะมีความความยาวคลื่นเนี่ยอยู่ที่สิบยกกำลังลบเจ็ดไปจนถึงสิบยกกำลังลบเก้าเมตรนะครับเริ่มถี่ขึ้นมาแล้วนะเล็กมากๆเลยนะฮะส่วนรังสี X เนี่ยครับก็จะมีความยาวคลื่นอยู่ที่สิบยกกำลังลบเก้าไปจนถึงสิบยกกำลังลบสิบเอ็ดเมตร และถี่ที่สุดพลังงานสูงที่สุดเลยนะครับก็คือรังสีแกมมาเนี่ยเขาจะมีความยาวคลื่นน้อยกว่าสิบยกกำลังลบสิบเอ็ดเมตรเข้าไปอีก ตรงนี้คือสเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทีนี้ครูจะพาเรามาเปรียบเทียบบางอย่างด้วยกันนะครับ ครูจะให้เราเปรียบเทียบสาม keyword นี้นะครับคือความยาวคลื่นความถี่คลื่นและพลังงานคลื่นนะครับ <laughs> ลูกศรเด้งไปมาความยาวคลื่นคลื่นวิทยุเนี่ยนะครับไล่ไล่เรียงไปจนถึงรังสีแกมมานะครับบริเวณด้านซ้ายของตารางเนี่ยครับจะมีความยาวคลื่นเป็นอย่างไรครับเมื่อเทียบกับด้านขวา อ่าจะมีความยาวคลื่นมากใช่ไหมครับส่วนด้านขวาของตารางเนี่ยจะมีความยาวคลื่นที่น้อยซึ่งจะพลิกกลับกับความถี่ของคลื่นใช่ไหมครับความถี่คลื่นนะครับคลื่นวิทยุเนี่ยจะมีความถี่ที่น้อยใช่ไหม แต่ด้านขวานะครับรังสีแกมมาจะมีความถี่คลื่นที่มากเห็นไหมครับถี่ถี่มากเลย ซึ่งพลังงานแน่นอนครับบริเวณด้านเนี้ยความถี่คลื่นเขาสูงใช่ไหมนั่นแปลว่าพลังงานนะครับด้านแถวเนี่ยของตารางจะมีค่ามากเมื่อเทียบกับพลังงานของคลื่นในสเปกตรัมด้านนี้ของตารางอันนี้คือแนวโน้มของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกแบบที่เรามีนะครับทีเนี้ยเวลาเรา เรียนเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี่เราจำยังไงนะครับเราเรียนยังไงดีเอาง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือว่าเราต้องรู้จักตรงนี้ก่อนเลยคลาสสิกมากๆก็คือช่วงแสงที่เรามองเห็นนะครับ มันเป็นช่วงเราเรียกบางคนจะเรียกเขาว่าแสงขาวเนาะซึ่งถ้าเราเอาเขามาผลักเหผ่านสเปกตรัมเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะแตกออกเป็นเจ็ดเฉดสีหยับแบบหยาบๆใช่ไหมครับ เราจำได้ไหมสีของสายรุ้งเจ็ดสีมีอะไรบ้างอ่ะ <laughs> เรามีม่วงใช่ไหมครับม่วงแล้วก็อะไร คราม น้ำเงิน แล้วก็อะไร เขียว เหลือง ส้มแล้วก็อะไรครับแล้วก็แดงเนี่ยครับคือช่วงคลื่นแสงที่เรามองเห็นได้นะครับซึ่งแสงสีม่วงเนี่ยก็จะมีความยาวคลื่นอยู่ที่ สี่ร้อย นาโนเมตรเนาะเลื่อยไปนะครับสีแดงจะมีความยาวคลื่น เจ็ดร้อย นาโนเมตรนะครับ เราก็พอจะแยกออกนะ ทีนี้ครูขออนุญาตถามนะครับว่าเรารู้ไหมว่าสีแดง แสงสีแดงกับแสงสีม่วงเนี่ยอะไรมีพลังงานสูงกว่า ถูกต้องครับ <laughs> แสงสีม่วงมีพลังงานมากเพราะว่าเขามีความยาวคลื่นที่นะตั้ง สี่ร้อย นาโนเมตรเนี่ยแต่ว่าสีแดงนี่ความยาวคลื่น กว้างทีเดียวนะครับก็อยู่ในช่วงแนวโน้มของตารางเห็นไหมด้านขวา เนี่ยครับความยาวคลื่นจะมากแล้วก็ด้านซ้ายความยาวคลื่นก็จะน้อยแบบนี้นะครับ อ่ะเราจำตรงกลางก่อนนะครับส่วนที่อยู่ทางด้านแถวๆเนี่ยนะฮะ ด้านขวาเนี่ยของตารางเนี่ยคือเขามีพลังงานสูงใช่ไหมคือคลื่นเหล่านี้รังสีอุลตราไวโอเลตรังสี X รังสีแกมมาเนี่ยจะเริ่มทำอันตรายต่อเซลล์ของเราละเริ่มเป็นอันตรายแล้วนะครับผมมีอำนาจในการทะลุทะลวงได้อย่างแกมมาเนี่ยเขามีพลังงานสูงเนาะส่วน ในบริเวณนี้นะครับผมอย่าง มันมีพลังงานต่ำนะครับอย่างคลื่นวิทยุกับคลื่นไมโครเวฟเนี่ยก็จะใช้ในการสื่อสารเป็นหลักนะครับส่วนรังสีอินฟราเรดหลายคนก็จะเรียกชื่อเล่นเขาว่าคลื่นความร้อนนะครับ ก็ตารางเนี่ยควรจะเป็นตารางที่ อย่างน้อยนะครับเด็กๆสามารถจะจำหัวตารางได้เนาะเรียงไปนะครับจากคลื่นที่มีพลังงานต่ำที่สุดไปหาคลื่นที่มีพลังงานสูงที่สุดครับนี่คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเป็นสเปกตรัมในวิดีโอต่อไปนะครับครูจะมาพูดถึงประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทีละอันแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับเราจะได้รู้ประโยชน์และก็โทษของคลื่นแต่ละตัวครับ